สำหรับ ท่านยังไม่มีรูปนะครับใน เว็บไซต์ของปกสรุ่นบุกเบิก ก็มาถ่ายรูปตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะไปขึ้นเป็นพืชเต็มไปหมดเลย
เชิญเลยค่ะใครที่ยังไม่ได้ถ่ายภาพนะคะ เชิญเลยค่ะ ลุงจานถ่ายภาพยังถ่ายแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ถ่าย ขอมือหน่อยค่ะใครยังไม่ได้ถ่ายภาพคะสุรัตน์ถ่ายหรือยัง
อ่า
ยังไม่ได้ถ่าย
ครับได้เลย
เอาไว้ใช้งานตอนไหนอ่ะที่จะถ่ายอ่ะ บอกสิ ใช้งานตอนไหนคะ แล้วไม่ได้เรียกสุพรรณมาทำไม น้องนิดค่ะน้องนิด น้องนิดค่ะป้ายุพาอยากพบค่ะอยู่ไหนขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ น้องนิดคนสวยอยู่ไหนคะ อยู่ไหนเอ่ย นิดอยู่ไหนเอ่ยนิด
เต็มที่เลย
ผมยศ
แล้วกลับวันไหนก่อนกลับวันไหน
มือหน่อย
กลับวันจันทร์
มือหน่อยค่ะ
โอ้โรงเรียนเปิดวันอังคารนี่ แล้วตอนนี้มีวี่แววน้ำท่วมไหมน้ำมาอีกไหม
ไม่มี เพราะว่าที่สุราษฎร์มันตกน้อย
ยายอยาก
มันตกทุกวันจริงแต่มันตกน้อย
ไม่ค่อย
มันไม่เหมือนมีนาปี ไม่เหมือนมีนา
ปีที่แล้ว
ที่ผ่านมาไม่ใช่ปีที่แล้วที่ผ่านมา อันนั้น10 วัน 10 คืน
ช่วงที่ว่าน้ำท่วมอะนะ
ที่ว่าน้ำท่วม
พอท่วมเสร็จเรียบร้อยแล้วทางเหนือท่วมตามเลย
นั่นแหละ
ตัวน้อยหน้า
แล้วอันนี้ยังไม่ให้กิน
ทีนี้ไปกันเละเลยทีนี้
ได้ไง เอาคืน ของยังไม่ได้ให้กินกินได้ไงเอาคืน
ที่ถ่ายเขาไว้
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายเขาไว้
ใช่
เนี่ยถ่าย
ทำไมเหรอ
ใครที่ยังไม่ได้ถ่ายภาพเอ่ยสมศักดิ์ถ่ายภาพหรือยัง
เมื่อกี้นี้เต็มที่เลย
สมศักดิ์ ถ่ายแล้วถ่ายอีกได้นะถ้าปวด
ลูกศิษย์ไปเปิดร้าน
ลูก
My Chef อยู่ที่
อยากพบมากเลยจำลอง
เป็นอาหารระดับสูง
จำลองฉันธนาปรบมือให้จำลองฉันธนาหน่อยค่ะ
เป็นอาหารระดับสูง
ชื่อบายเชฟใช่ไหม
ครับ จำลองฉันทนาและบุตร
My Chef
บายเชฟ
ชาย เชิญครับจำลองผู้ผม
ชาวบ้านก็อุดหนุนบ้างแต่อาหารแพงเพราะว่าเขาสั่งเนื้อจาก
โอ้โห
ของดีที่สุดจากออสเตรเลียจากจีนจากอะไรพวกเนี้ย
ขอลายเซ็นจำลองหน่อยครับแล้วก็ต่อยฉันทนา
สั่งเนื้อสั่งปลาที่เมืองไทยไม่มี
ไหนใครบอกติดต่อไม่ได โอ้โหดีใจมาก
นานๆนานๆกินทีได้แต่ถ้ากินบ่อยๆจน
ไข่
เชิญถอยลายเซ็นหน่อย
เขาส่งมาบอกเมื่อไหร่จะไปบอกตอนแรก คิดว่าตอนช่วงที่ก่อนผ่าเนี่ยนะ ก่อนติดเชื้อน่ะกะจะไปแล้วจะลงไปจะไปนู่น
ป้าบอกว่าไม่สบายนี่ไม่เชื่อเลยดูอาการ
แต่พอดีขาติดเชื้อต้องผ่าตัดใหญ่2 ครั้ง
ถ่ายภาพไหม
กล้ามเนื้อหายไปเลย
ถ่ายภาพหรือยัง
แล้วมันงอกขึ้นมาใหม่ไหม
เป็น
แหมแก่พอกันเลย
ลองจับไปดู เห็นไหม หายไปเลยอ่ะ
พรุ่งนี้มาทีหลัง
เนี่ยยาวจากนี้มานี่เลย ผ่าตั้งแต่นี้
อ่านี่สะบักเลยนะ
ใช่ยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาผ่าตรงนี้อีก ผ่านี้เอากระดูกสะโพกไปแปะข้างล่าง สกัดตรงเนี้ย ตรงนี้กดลงไปเนี่ยถึงเหล็กเลยเนี่ย
เห็นเหล็ก
กดถึงเหล็กเลยมันมีแค่พังผืดอยู่นี่เนื้อหายหมด เพราะมันผ่า ปีหนึ่ง3 หนน่ะผ่าตัดใหญ่
โอ้นี่อุตส่าห์มาทุกงานเลยนะ
ไม่รู้จะกลับบ้านเก่าวันไหนต้องรีบมาก่อน
ใครที่ยังไม่ได้ลง
ก่อนจะมาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยว
ไปมาทีหลังท่านละ 1,000 บาทค่ะ
อ๋อโทษทีโทษทีขอถ่าย
ไอ้
1,000 บาทค่ะเดี๋ยวเราจะทอนให้
ใช่
ทานอะไรยัง
500
เรา ตั้งกติกานะหลังจาก1 ทุ่มใครมาเนี่ยลงทะเบียน 1,000 บาท
ใช่ค่ะ
ถ้าก่อน1 ทุ่มเนี่ย500ตามปกติ
อ่า ทานแล้ว
เราจะเอาส่วนที่เหลือนะคะมาแบ่งกันแจกเพื่อนที่มาก่อนนะคะเราจะมาเฉลี่ย
อ๋อลงเบอร์ติกเหรอ
เดี๋ยว เราจะส่วนที่เหลือมาเติมน้ำมันให้พอติ่ง นมหนูก็ตัน
นม
ดูดนม
ธรรมดาเรามีเรือยอชต์นะคะเรือยอชต์บริการนะคะอยู่วันนี้นะคะแต่พอดีต้องจอดเพราะว่านมหนูตันนมแพะไม่ตันค่ะ
ติ่งเขาบอกนมหนูตันเนี่ย
นมหนูตันเรือยอชต์
นมมันคัดหรือเปล่า
เรือยอชต์ จากตรงมานะคะเรือยอชต์
นี่พอเสร็จ
ระวัง น้ำระวังนะ
ลืมค่ะ
เพื่อนบอกว่าติ่งทำไมนมหนูตันนมแท้ไม่เห็นตันเลย
อย่าไปใกล้น้ำเดี๋ยวไฟช็อต
ตันแต่นมหนูตันค่ะ
เอาออกมามีถือไป
เพื่อนๆที่มาทีหลังนะคะบริการตัวเองนะคะหรือว่าเพื่อนตัวเอง
อ๋อ ยากแล้วโอ้
เรามีน้ำบริการตลอดที่ค่ะ
ลิงเองครับ เอาเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวตอนนี้เรา อาหารนะครับ เราอาหารก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพิธีการประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนนะครับตอนนี้เป็นอาหารหนักแล้วนะครับเป็นอาหารมื้อเย็นนะครับมื้อดึกไม่มี
อาหารหนักนี่เราจะมีหินปูนทรายนะคะ
ผมไม่ใช่นักการเมือง